Good morning, student. How are you today? สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับ teacher บุญถมอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ teacher จะพาเด็กๆไปเรียนการเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบ สูง เตี้ย สังเกตดูนะคะว่าอะไรสูงอะไรเตี้ย แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน เราต้องไป ถูกต้องค่ะ conversation กันก่อนนะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
Week nine and ten.
Please, help me.
Okay.
Please, help me.
Okay.
B boy, please help me. โปรดช่วยผมด้วยครับ G girl โอเค ได้สิคะ มีอะไรให้ช่วยบอกได้เลยค่ะ เด็กๆลองฝึกพูดดูนะคะ ไปเรียบร้อยแล้ว เหลืออีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือลับสมองนั่นเอง First of all, it's time to do a brain wave. เริ่มแรกเป็นการลับสมองกันนะคะ พร้อมแล้ว ไปดูคำถามกันค่ะ และตอบคำถามด้วยนะคะ เชิญค่ะ ลับสมอง เด็กๆสังเกตดูรูปภาพ lion สิงโตกับ snail หอยทากนะคะว่าตัวไหนสูงคะ อะไรสูงคะระหว่างสิงโตกับ snail หอยทาก ตอบพร้อมๆกัน one two three ถูกต้องนะคะ เก่งมากๆเลย lion สิงโตนั่นเอง tall สูง very good เลยค่ะ เอาดาวคนเก่งไปเลย หลังจากที่เด็กๆลับสมองไปเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องไปเรียนกันแล้วค่ะ วันนี้teacher จะพาเด็กๆไปการสังเกตการเปรียบเทียบนะคะ นั่นก็คือ tall สูง again please tall สูง short เตี้ย อีกหนึ่งรอบค่ะ short เตี้ย เดี๋ยวเราไปสังเกตจากรูปภาพกันนะคะว่าอะไรที่สูง อะไรที่เตี้ยกันนะคะ เด็กๆสังเกตรูปภาพให้ดีแล้วตอบคำถาม teacher นะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ การเปรียบเทียบสูงเตี้ย เด็กๆสังเกตดูรูปบ้านกับรถนะคะ ว่าอะไรที่สูง อะไรที่สูงคะ ถูกต้องค่ะ บ้านนั่นเอง บ้านสูงกว่ารถนะคะ รูปถัดมาเด็กๆดูรูปหนูกับรูปจิราฟนะคะ รูปไหนสูงคะ รูปไหนสูง ทอสูงคะ สังเกตดูให้ดีๆ แล้วตอบคำถามกันค่ะ ถูกต้องนะคะ เจ้าจิราฟนั่นเอง สูง จิราฟสูง ทอสูง ระหว่าง C cat แมวกับแครอท เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าอะไรที่สูง แมวหรือแครอทคะ ใครตอบได้ เอามือไปชี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ แครอทนั่นเอง แครอทสูง ทอสูง ทอสูง Very good ค่ะ เก่งที่สุดเลยค่ะเด็กๆ ต่อมาเป็นต้นมะพร้าวกับต้นหญ้านะคะ เด็กๆสังเกตดูว่าอะไรเตี้ยคะ short เตี้ย สังเกตดูให้ดีๆค่ะ แล้วตอบคำถามพร้อมๆกัน ถูกต้องค่ะ Very good เลย ต้นหญ้าเตี้ยนั่นเอง ต่อมาระหว่างโต๊ะกับเก้าอี้ โต๊ะกับเก้าอี้ อะไรเตี้ยคะ อะไรเตี้ยคะ one two three ถูกต้องนะคะ chair เก้าอี้นั่นเองที่เตี้ย short เตี้ย short เตี้ยนะคะ เก่งมากๆค่ะปรบมือให้ตัวเอง ต่อมาระหว่างกระเป๋ากับแก้วน้ำ เอ๊ะกระเป๋านักเรียนใบนี้ของใครนะ ใช่ของเด็กๆหรือเปล่าคะ แล้วแก้วน้ำล่ะคะของใครเอ่ย เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าแก้วน้ำกับกระเป๋าอะไรเตี้ยคะ อะไรเตี้ยคะ one two three ตอบเลยค่ะ very good เก่งมากๆเลย แก้วน้ำนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้สังเกตรูปภาพ tall สูงกับ short เตี้ยไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ ตอบคำถาม teacher ได้ไหม teacher รู้ว่าเด็กๆตอบได้เพราะเด็กๆ เก่งทุกคนเลยปรบมือให้ตัวเอง one two three โอเค very good myself ปรบมือให้ตัวเองนะคะ again please อีกหนึ่งรอบค่ะ one two three โอเค very good myself ปรบมือให้ตัวเองนะคะ ว่าเราเก่งตอบคำถาม teacher ได้ถูกทุกคนแล้วก็ถูกทุกข้อด้วย เดี๋ยว teacher ลองถามเด็กๆอีกรอบนึงนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ tall สูงนั่นเอง แล้วฝั่งนี้ล่ะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ short เตี้ยนั่นเอง เก่งมากๆเลย ก่อนจากกันเด็กๆดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ ออกไปข้างนอกอย่าลืมสวมแมส แล้วที่สำคัญเด็กๆ ไปหยิบไปจับสิ่งของอะไรก็ตาม เด็กๆต้องทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้อง wash your hand ล้างมือ wash your hand ล้างมือทุกครั้งนะคะ และที่สำคัญ ต้องทานอาหารดีมีสุขภาพต่อร่างกายด้วยนะคะ ต้องทานของร้อนๆไว้เพื่อป้องกันโควิดนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
La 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 la, la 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 la. Time for milk, time for milk. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Time for milk, time for milk.